สวัสดีครับผมมื้อนี้พ้อกับผมเช่นเคยครับบ่าวอึ่งนะครับ มื้อนี้ได้เมนูครับผมอ่อมเนื้อติดมันครับหลายๆคนครับอาจจะอ่อมเป็นครับบ่ว่าจะอ่อมใส่บักแตงนะพี่น้องใส่บวบหอมใส่ป่องแป้งนะครับแต่มื้อนี้ผมอ่อมใส่หยังเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรนะครับมันเป็นหมากอีหยังหลายๆคนอาจจะคาดบ่ถึงนะครับว่ามันสามารถนำมาอ่อมได้นะครับหรือกินดิบก็ได้ครับกินดิบแซ่บมันจะออกกรอบๆนะครับมันๆนะครับมาอ่อมนี่แฮ่งออกหวานมันๆกรอบๆนะพี่น้อง นะ ผลโตมันนี่มันจะหวานนะครับเป็ดของหวานหรือกินสอนตักกินนวลมันนี่แซ่บขนาดนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่ามันจะเป็นหมากหยังนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง นี่ผมได้เนื้อติดมันมาครับเป็นเนื้อติดมัน ซื้อจากร้านเคียงเนื้อมานะครับเฮ็ดกินผู้เดียวก็ประมาณนี้แหละครับบ่เอามาหลายครับแล้วก็มาเบิ่งผักที่ใส่อ่อมครับ นี่ครับส่วนนี้ผมจะเอาไปตำนะครับไม่ว่าจะเป็นตะไคร้นะครับซอยไว้แล้วนะครับพริกแห้งกระเทียมหัวหอมนะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปตำครับผม ก็มีผักซี่หัวหอมนะครับนี่ครับที่เด็ดครับพี่น้องฮู้บ่หมากหยัง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่ผมมาบอกนะครับว่าเป็นหมากอีหยังนะครับเป็นลูกเล็กผลอ่อนมันนะครับผม กินดิบก็ได้ครับพี่น้อง กรอบมันแซ่บนะครับกัดกินมันจะคล้ายๆแบบแตงแต่มันแข็งกับแตงแต่มันกรอบกับแตงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมาเฉลยครับก่อนอื่นเรามาซอยเนื้อก่อนครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับซอยเสร็จเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วเราไปตำ สมุนไพรครับบ่ว่าจะเป็นตะไคร้ นะครับ พริกแห้งกระเทียมหัวหอมแดงนะครับใส่ลงไปแล้วตามด้วยผงนัวพี่น้อง นะครับตามเสร็จแล้วก็ประมาณนี้พี่น้อง พักไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยครับ ตามด้วยเนื้อที่เราซอยไว้ครับผม เอาลงหม้อไปเลยครับ ผมจะปรุงก่อนนะครับพี่น้อง ส่วนขี้เพี้ยเนี่ย ผมจะปาดใส่นะครับ ปาดเทลงประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับจะออกสีหน้าตาจังซี่แล้วก็ใส่สมุนไพรลงครับที่เราตำไว้ครับ ดับความคาวของเนื้อนะพี่น้อง หอมบักคักแล้วปรุงรสด้วยนี่ครับน้ำปลาร้านะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะพี่น้องพอดีเลยครับแซ่บนัวครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับพี่น้องน้ำปลานะครับส่วนผงชูรสผมจะใส่ตอนที่ตำสมุนไพรเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับตำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคุเล่คุเล่เข้ากันครับผม ข้างเตาครับ เปิดแก๊สนะพี่น้องบาดนี้ นี่มันจะหอมบ่หอมขึ้นอยู่กับเราคั่วนี่ครับพี่น้อง คนไปเรื่อยๆครับ รวนไปเรื่อยๆจนเนื้อเราได้ประมาณ 60-70% ครับ นี่ประมาณนี้ครับพอดีครับพี่น้อง จากนั้นเราเติม น้ำลงไปเป็นน้ำล้างครกนะพี่น้อง นี่ครับผมใส่ลงไปเลยแต่ผมว่ามันหน่อยผมอาจจะเติมลงไปอีกก็ได้ผู้ใดว่าน้ำหน่อยก็เติมลงไปครับรอหม้อเดือดครับแล้วก็ตามด้วยนี่ ผมจะใส่เป็นข้าวคั่วนะครับพี่น้องบ่ใส่เป็นข้าวเปียเนาะใส่ข้าวเปียนี่เราต้องไปม่าไว้แล้วมาตำอีกเนาะ มันโดนนะครับชั่วโมงเร่งรีบต้องเฮ็ดประมาณนี้ครับใส่ข้าวคั่วไปเลยหอมคือกันเหนียวคือกันครับพี่น้อง อันนี้สูตรเด็ดเด้อผู้ใดทันเฮ็ดก็ลองไปเบิ่งครับบ่เชื่อผมนะ เข้มข้นคือกันหอมคือกันครับ สำหรับข้าวคั่วแทนข้าวเปียนะครับ มาแล้วพระเอกเฮานี่ครับใส่ลงไปเลยหมากหยังก็ทันได้บอกครับตอนนี้นะครับ แซ่บอีหลีพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับ การันตีได้ครับ ครั้งแรกคือกันที่ผมมาเฮ็ดนี่ครับแล้วก็บ่เคยเอามาเฮ็ดกินปรุงรสกับข้าวจั่งซี้จักเที่ยเลยพี่น้องมีแต่กินดิบมันนะกินหมากดิบมันกัดกินเล่นนี่ครับแซ่บดีครับ แต่เมนูนี้ผมบอกได้เลยว่าการันตีได้เลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้องกรอบหวานนะครับนี่เป็นครั้งแรกของผมคือกันครับที่เอามาประกอบอาหารนะพี่น้องนะ ครับ แซ่บอีหลีครับ ผมกล้าเฮ็ดแล้วก็กล้ากินพร้อมแล้วก็อร่อยพร้อมแซ่บพร้อมนะพี่น้อง <laughs> การันตีได้หมากหยังเดี๋ยวไปชมเลยครับ หลายๆคนเบิ่งคลิปน่าจะฮู้แล้วครับว่าหมากอิหยังนะ แต่หลายๆคนอาจจะบ่ฮู้นะครับเดี๋ยวของุบงิบไปก่อนนะพี่น้อง เมนูนี้เด็ดอีหลีครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับ การันตีได้อีหลีครับรสชาตินี่มันแซ่บหวาน หอมกรอบนะพี่น้อง มันบ่แม่นคือบักใส่บวบหอมบวบเหลี่ยมหรือว่าใส่บักแตงนะพี่น้อง เป็นตระกูลเดียวกันแหละครับแต่รสชาตินี่บ่ต้องห่วงเลยครับแซ่บนะครับพอใส่ผักซี่ผักหยังลงไปแล้วก็ตามด้วยเดี๋ยวลูกโดดครับแล้วคนโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับพี่น้อง นะครับรอหม้อเดือดผักสุกจักหน่อยนะครับ เราก็ตามด้วยผักนางตูไปเลยครับ หรือใบแมงลักนี่แหละพี่น้องใส่ลงไปครับ หอมกระจุยแท้บัดนี้ <laughs> นะครับเห็นบ่สังเกตบ่ครับ มันจะบ่เปื่อยนะหมากนี่นะ เราต้มไว้โดนๆมันจะออก ข้างนอก ข้างในนิ่มๆข้างนอกจะออกกรอบนะพี่น้อง นะครับโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับถือว่าเป็นอันเสร็จครับเมนูนี้ครับทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับว่า ผลไม้ ที่ผมมาใส่อ่อมนี่มันเป็นหมากหยังนะพี่น้อง หลายๆคนอาจจะฮู้แล้วครับ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟครับบัดที่นี้ ถึงเวลาเฉลยแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับผมจะบอกนะครับผลไม้ ผลอ่อนมันนี่ครับลูกน้อยๆนี่ครับ ก็คือหมากแคนตาลูปนะพี่น้องแล้วก็สามารถยังกินดิบได้นะครับพี่น้อง สำหรับผลอ่อนของแคนตาลูปนะครับนี่แหละครับที่เด็ดพี่น้อง หลายๆคนอาจบ่เคยลองนะครับ แต่ว่าผมนี่ครับกล้าเอามาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ เบิ่งพี่น้องชม หาเทื่อพี่น้องอยากไปลองเบิ่งนะครับ สำหรับผลแคนตาลูปอ่อน เอามาอ่อมนี่ครับแซ่บอีหลีพี่น้อง หลายๆคนอาจจะหัวเราะนะครับ เพราะว่ายังบ่ได้ชิมรสชาตินะพี่น้อง ถ้าได้ชิมแล้วบ่ต้องห่วงครับแซ่บขนาด อ่ะ บอกก่อนเลยครับบัดนี้เฮาก็มาเสิร์ฟครับใส่ถ้วยครับ ตักใส่ถ้วยเลย เบิ่งครับ หน้าตาน่ากินขนาดไหนครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่แซ่บอีหลีพี่น้องมา กินนำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินอ่อมเนื้อใส่แคนตาลูป ผลอ่อนของมันแซ่บๆก่อนพี่น้องนะ มากินนำกันครับผม